สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอัปเดตกระเทียมที่เราเพาะไว้นะคะ ขึ้นแล้วนะ ขึ้นกำลังสวยเลยนะคะ ขึ้นทุกกีบเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังหาที่ลงเนาะ วันนี้หนาวลบสามนะคะ หนาวลบสามเสียงสั่นเลย ออกมาแป๊บเดียวหนาว เสียงสั่นนะคะ โอ้ดูดูนี่ของเรานะ มาถ่ายคลิปสั้นๆนะคะ มาอัปเดตไว้ อุ้ยนี่ อันนี้เจอรานะ สองต้นนี้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ ไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะคะ เยอะอยู่ มีแค่สองกีบนั่นมั้ง หรือไม่ก็ยังโผล่ไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้คลี่เขาออกเราปักปักไว้เลยนะคะ โอ้ยหนาวเสียงสั่น อันนี้มาถ่ายคลิปสั้นๆนะคะ มาอัปเดตไว้ เพราะว่าเราจะดูการเติบโตของเขาด้วยเนาะ เพราะกระเทียมนะคะ กระเทียมยักษ์ของเรา ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ข้างบนมีอีกนิดนึง อันนี้ข้างบน ข้างบนของเราอันนี้จะเป็นต้นหอม หอมแดงแขกนะคะ นิดนึง ขึ้นพร้อมๆกันเลย ใส่ไว้พร้อมๆกันนะคะ หอมแดงเรามีนิดนึง อันนี้กินได้ทั้งใบทั้งหัวเนาะ ส่วนใหญ่เราก็จะกินใบนะคะ อันนี้ปลูกไว้กินใบปลูกไว้กินหัวแล้วแต่ปลูกไว้ เพราะว่าลองปลูกดูนะคะ เคยปลูกแล้ว อันนี้ครั้งที่สองที่ทดลองหัวก็ดีเหมือนกันนะ หอมแดง แต่กระเทียมเนี่ยสุดยอด เราชอบกระเทียมมากนะคะ ปลูกไว้ วันนี้เรามาอัปเดตแค่กระเทียมนะคะ เรามาถ่ายไว้ดู คลิปสั้นๆของเรา ดูการเจริญเติบโตเดี๋ยว อันนี้มกราเลยเนาะ เดี๋ยวกุมภาก็เริ่มหาที่ลงแล้วนะคะ ท้ายๆกุมภาเนาะ อีกสองเดือน แต่เขาโตเร็วนะ อันนี้เขาทน ทนหนาวทนหิมะนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจส่งมาให้เรา ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ